ดีทุกท่านนะเชลซีของเราเราเนี้ยก็ซูาเลกาครับก็ and to perform, put on performance as well. So that decision, no important for Ender Team selection would have been crucial though and that had to change just before kick-off. It did and now what you find in fernandez who in the last game played in the number 10 position, he's now he's now the player. He has to communicate and that big be good area because Andre Santos coming in, only a young player and he'll need, it, he'll need to be guided along the way. And the problem can be when you have a player like change in the central midfield position, you've all been working on that. โวกเขาได้โอ so ืโหแล้วีจับบอลลั่นอิสเตบาวโดนแล้วจะสีส่วนขึ้ื โอ้โหผอ,หอ,อพาวเมอร์ครับจ่ายของพาวเมอร,ร์รอบโดนแน่ลูกนี้ผอพาวเมอร์มันดูไวขึ้นนะผอพาวเมอร์ดูเป็นนักเตะที่เตะไวขึ้นนะฮะนะฮะพาวเมอร์นี่โอ้โหขวาซ้ายได้หมดนะฮะ แต่อดไม่ได้หรือเปล่าไม่ใช่เนาะนะตอนนี้เชลซีบุกหนักเลยและนะเพื่อน ครับเขาบุกหนักเลยนะเชลซีเราอ๋อมีคนดูด้วยนะครับวันนี้เพื่อนๆพ,พิมพ์มาได้นะวันนี้วันหยุดนะก็เลยแบบมันทั่งดูเชลซีนะปกติจะไลฟ์ในในคอมพิวเตอร์นะอันนี้มาไลฟ์ใน คนดู16คนวันดีนเพื่อนนะครับดูมาตั้งค่ายัางไงเพื่อนเชลวซีเราก็บุกกระนำเพื่อน,อนมันบุกแหละผมว่าเรียมดีแบบทรงดีกว่าแจ็คสันทั้งฤดูการที่อยู่กับเชลวซีนะฮะนี่พูดจากใจเลยนะตั้งแต่ดูมาเนี่ยนะฮนะบ,บันดีคุณนะฮะเรียวมีมือถือด้วยนะอืม จะตั้งยังไงวะเพื่อนเฮ้ยมาคนเดียเพื่อนเพื่อนมาดูเชลซีงันแหละนะฮะผมรู้เพื่อนเพื่อนก็ดูช่องพิมพ์ไปเลยอะ่ะดี Z N อเนเ่ะช่องเขาช่องนี้เลยฮนะดูฟรีสมัครแป๊บเดียวดูฟรีเลยแล้วภาพก็คมชัดนะฮะเชลซีก็พักทายกันได้ดูบอลด้วยกันเพื่อนเน,เนี่ยดีแลเนี่ยโหเอาบอลลงดีมากครับ อาถันเบอร์เก้าเราน่าจะสูญสลายในปีนี้แหละจะไปซื้อแต่ละตัวงเงี้ยให้ใส่เบอร์ 9, เก,ก้ามีแต่ไก่ๆอย่างนั้นเลยมีตอเลสอะที่ผมมองว่าเบอร์เก้าที่มันเหมาะสมอ่ะเพื่อนๆ่คิดดูเชลซีเราอะให้ใครใส่วะที่ผมดูอะฟานโก้ดิซานโตงเงี้ยที่แม่งให้ใส่แล้วก็ใครไออะไรแล้วมาตอเลสแล้วก็อะไรไอมีมียองมียองอบามียองใช่ปะ ที่เห็นนะแล้วก็โมลตานี่สักกเบอดินไปแล้วนะฮะต้องไปซื้อมาอยัางไงก็ไม่รู้นะแต่แรกก็เลยเบอร์เก้าผมมองว่ามันไม่อาทันนะผมว่าผมผมผมพูดเลยผมว่ามันอยู่ที่ตัวตัวผู้เล่นที่ใส่ใช่ไหมสมมติเอาเมสซี่มาใส่เบอร์เก้ามันคงไม่กากหรอกอ่าใช่ไหมเราต้องดูตัวดีๆเพื่อนผมว่าแมทนี้แจ็คสันมันอาจจะได้ลงไหมเพราะว่ามันโดนดรอปมาหลายแมชนแล้ว ไอ้เต,ต,ตวาวนะมันเด็กอยู่ไงกระดูกมันยังเล็กอยู่นะแต่ก็ภูพมือโดนยิงแล้วละ่ะจ่ายตอนจ่ายบอลไม่ค่อยดีนุ่มภูนะครับเขาดักอยู่สองคนยังจะจ่ายนะเพื่อนเพื่อนมิ้นมิ้นมาได้นะได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่านะครับนี่ก็โอ้โหแต่เด็กอนะ่ะเด็กจะโดนอย่างเงี้ยฮะเด็กจะโดน คนที่อายุเยอะๆเล่นแรงเพื่อให้เด็กมันกลัวนะครับหายหมดแล้วนะฮะเดี๋ยแฟนเทลซีกูอยู่สักสองคนนี่ใจนะนี่ไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวไปไลน์เนคอมก่อนเดี๋ไลน์เนคอมก่อนคนน่าจะมีคนดูอยู่ในไลน์เนคอมหนย บอลมันไม่มีอะไรเลยเพื่อนเดี๋ยวไปไลน์ในคอมบอลมันพื้นๆเลยนะครับเชื่อซีก็ วันนี้ผ่านไปเก้านาทีนะก็ยิงไปลูกหนึ่งนะโคพาเมอร์เท้าขวานะยิงแบบเช็คระยะนะครับเท้าขวานี่หวังอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะยิงเพื่อแบบให้มีจังหวะอะไรอเงี้ยนะครับก็เป็นเชลซีเจอกับพาพาเมลัสนะครับ นะก็ถ้าเราชนะเนี่ยเราจะไปเจอกับอะไรทีมอะไรสีแดงๆอะอะไรที่เพิ่งชนะไปอะฟาร์เมนโก้หรืออะไรป่ะอันนี้ไม่ทราบนะชนะเอาฮีลาวไปนะนะครับชนะทีมเอาฮีลาวไปนะครับ

เพื่อนตอนนี้มันเหมือนเซิร์ฟที่ไอดาซ่าอะไรมันแหลกมันหลุดไปแล้วเพื่อนอืมก็ดูนะเจ้าซีเนี่ย,ยนะเป็นอะไรที่อย,อย่างหนึ่งที่ทำได้ดีนะฮะคือรู้ตัวนักเตะว่ามันมีอะไรบ้างยังอยเล่นวนะินนะิ่งนะนะเปิดมาก็ยังไม่ชนะนะครับยังศูนย์อยู่นะ เซิร์ฟมันหลุดไปประมาณหนึ่งนาทีมันเอนเช็คสกอร์อยู่นะมาแล้วลูกจาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้นะครับวันนี้เชลซีมาชุดสีขาวกางเกงกางเกงออกแนวเทาๆนะไม่ดำนะก็ทรงนี้แหละครับ ขายเสื้อไงจะใส่เสื้อเหมือนเดิมทุกปีก็ไม่ใช่นะครับตรงนี้แหละบางปีก็สีเหลืองเฉซีแต่สีเขียวไม่ค่อยเห็นแล้วต้องย้อนไปดึกดมบันนู่นเลยนะฮะอยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้นะครับอยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ,อ่ยนะครับ ตอนนี้เกมไม่มีอะไรเลยนะฮะมีอะไรอะอะไรประธานฟีฟ่ามาดูนะแล้วก็เซ็นเบนะเกอร์แกก็เหมาะนะครับไม่ต้องเป็นโค้ชแล้วอายุขนาดนี้นะครับให้เด็กมันดานะครับเบเกอร์ก็นะฮะเม้นได้นะเพื่อน ตอนนี้ก็อัปเดตระบบอยู่ลมาครับเจอซีบุกมาเอ็นคุนคูจับบอลไม่ลั่นครั้งแรกครับเพิ่งเคยเห็นเอาโดเดโต้ยิง๋อ,อเอ็นโต้ยิงไม่ใช่เนโต้นะปกตินี่จับบอลลั่นนะครับเอ็นคุนคูนี่ครั้งแรกนะครับที่ผมเห็นเขาจับบอลแล้วบอลไม่ลั่นนะฮะตั้งแต่ดูมาอันนี้แบบ ดาวังเมยเหระครับชอบไอ้ไม่ใช่ว่านี่เรามาเตะบอลนะ้วเว้ยนะครับแล้วก็แบบอย่างว่ามันวัยรุ่นทั้งคู่ไงเคลซีนี่แม่งอายุแค่ยี่สิบสามเองนะนะยี่สิบสามยี่สิบสี่เองทั้งทีมเพื่อนเดี๋ยวกูเซตระบบอยู่เพื่อนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะมันไปเล่นบอลยังไงมันขัดขากันเพื่อนมันเหมือนไม่ได้ต่อยกันนะเนี่ยเหมือนดีอาร์เหมือนดีแลบเนี่ยเห็นปะ มันไปผักนะฮะดีไม่ทำไปเหลืองนะเหมือนไอ้เบอร์สเเีนยมันกันท่าอยู่แล้วแหละแ,แต่ดีแหละไปผักนะครับนี่ก็อัปเดตนานไปปะนะฮะไม่สร้างสารรค์อีกแล้วนะครับ ก็รูปเกมก็อย่างที่เห็นเหอนมันก็พื้นๆน,นะมันก็มันยังไม่มีอะไรสนุกอ่ะส่วนใหญ่ครึ่งแรกผมเห็นผมดูนะขณะผมดูแค่ไฮไลท์นะแม่งเสมอศูนย์ศูนย์จริงเพื่อนยิงส่วนใหญ่แม่งเสมอศูนย์ศูนย์เลยแล้วก็แบบไม่มีอะไรเลยอือมตรจืย คตนจื๋อแหละบอกเลยนะฮะแต่ในนีบ้านเราไม่ค่อยถ่ายกันเนาะไอ้พวกสมโมสรโลกหรืออะไรเงี้ยเพราะอย่างว่าสมัยนี้เนาะลิงเถื่อนไม่ค่อยคนไม่ค่อยนี่แหละใไอ้คนมันไม่ค่อยนี่แหละเพื่อนมัน มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับนึกจะใช้ได้นนบ้างนะฮะได้เูยลิงเถื่อนมันบอกลนะ้วกูยอมแล้วนะครับอาจจะได้เห็นฟอร์มของเจียวไปโดนะเจียวไปโดเพิ่งย้ายให,หม่นะแล้วก็ไอ้นี่เลยได้ลงเลยนะก็ถือว่าโอเคนะครับ มันย้อนที่เท่าไหร่เพื่อนห้าจุดเจ็ดจุดหกแปดนะครับเป็นเชลซีนะเจอพาเมลัสพาเมลัสนี่อเมริกาปะเรียบร้อยครับขึ้นนำแล้วครับเชลซีนะฮะหนึ่งศูนแล้วนะฮะเซตร,ระบบติดตามอยู่เลยเดี่ยดูนะฮะจังหวะขึ้นนำพาเมอร์ Palmer, เลี้ยงมายิงโอ้โหยังโหดเลยฮะ ได้บอลจากใครก็ไม่รู้นะฮะใครเชโด้หรือเปล่าจ่ายมาให้โคพาร์มูปแปลงง่ายๆเลยอเลซันโตสแอซิสนะฮะโคแต่โคพาเมอร์เหมือนตัวมันหนาขึ้น,นเพือนมันไม่ใช่หนุ่มน้อยขี้ก้างแล้วอะผมว่าโคพาร์เมอร์มันตัวมันหนาขึ้นเนี่ยดูเลยสมมสอนโลกอะ่ะธรรมดามันวิ่งไวอยู่แล้วคแล้วตัวหนาอีกคางนี้เก่งแน่นะครับ โอ้โหอะไะฮะนำแบบนี้เล่นสบายครับสกอร์ไหลนะฮะแบบนี้สกอร์ไหลเพื่อนๆแบบนี้สกอร์ไหลแน่นอนครับเพราะว่าชาไมรัตธรรมดาไม่มีอะไรสู้ได้อยู่แล้วนะครับชาวมรัตไม่มีอะไรสู้ได้อยู่แล้วทุกจุดทุกตตงเลยนะครับนี่เดี๋ยวไหลนะฮะ,อนะฮะโอ้ โอ้โหใครเนี่ยคารบาหรือเล่าเนี่ยนะครับอิสต์เดบราห์พาเมลัสนี่เชลซีนนำลูกหนึ่งนะนั่เพื่อนดูทรงน่าจะไหลขึ้งแรกนะแล้วก็เอาขึ้งหลังเอาเจ้าไปโดเอาแจ็กสัน no question. now out now. well, this is a quarter-final. the semi-finals of the club world cup take place at new jersey net life stadium. not too far from here. chelsea, you know, well, they will play the winners of this game currently, chelsea, on tuesday. the semi-final comes on wednesday. both games available to you on the disown app. Has we just see the ball coming up to the land. and obviously the ball eventually goes to Palmer as well gets a corner, but mm -hmm. the ball, they don't there's, know. there's two, three players from Palmer around him because they know how physically they know how strong he is, so what then his teammates have to do, and we know Palmer the intelligence that he's got, to he find out where that space is that's been vacated by two, three players going towards the left i has been able to capitalize once, can he and Chelsea right, second. And it's just away from the corner taker. Into the penalty area, it is lifted up. That's an easy one away for Mikhail. to Cucurea on the volley. And straight down the throat of Weberton. instantly looking for FDA now, but. เดี๋ยวไปออนเลยคอมออนเลยคอมมันกว่าเว้ยไม่ไเชื่อมีจังฮาเวตรอตบารกลี่บ้าปะเนี่ยนี่มนบอลตกยุกแล้ว Gets stripped into the dam. With Palmer at the moment, he's got this free roll. Gets stripped into the left, to the right. Then we'll look for the foot goes off the outside. We've got from Fernandez. What with Palmer, the now is communication in integration from there, and it's now a matter of match. Palmer takes his run. And what he's doing when he gets the ball, the other player's going up to the ball, and one of his teammates is free ball. So good the positioning, his movements, are absolutely magnificent. เชื่อซีนำไปแล้วนะั่นเพื่อนแม่งม,มีไลท์ให้ดูดเลยเลย d a Z n นะครับสเวตผู้เล่นตัวจริงนะครับ นะครับมันยังมีคนดูอยู่นะฮะเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไปออนในในโน้นในจอใหญ่